ก็ รวบรวมอยู่เนาะรวบรวมอยู่แล้วก็ คือยอมรับว่ารอบนี้ทำงานยากขึ้นนะครับยากขึ้น มันคือการทำให้ประชาชนได้เห็นว่าประเทศนี้เกิดอะไรขึ้นมันคือการทำให้ประชาชนได้รู้ว่า คนที่มาเป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับและผมคิดว่า มันไม่ใช่แค่การทำให้เขาพ้นตำแหน่งนะครับแต่มันคือการประหารชีวิตทางการเมือง
เรื่องตั๋วตำรวจว่าตอนนี้มีข้อมูล
ครับ
อะไรบ้าง
ก็ รวบรวมอยู่เนาะรวบรวมอยู่แล้วก็ยอมรับว่ารอบนี้ทำงานยากขึ้นเขาอาจจะมีบทเรียนจากการอภิปรายเรื่องตั๋วตำรวจมาหลายครั้งนะครับบางครั้งเนี่ยคนที่กระทำความผิดเขาก็มีการปรับตัวที่อาจจะทำให้การตรวจสอบเรื่องนี้มีความยากขึ้นแต่ว่าหลักฐานที่นายกพูดมันก็ดิ้นไม่หลุดหรอกดังนั้นเนี่ย ก็ยังอยู่ในกระบวนการของพรรคว่ากำลังคุยกันอยู่ว่าจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างไรนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับมันผิดกฎหมายแน่นอน
เรามีวางกรอบเวลาไว้คร่าวๆ
กรอบเวลา อาจจะยังไม่ได้ สรุปเป็นเรื่องเวลาขนาดนั้นแต่คิดว่าคงไม่ช้าแน่นอนนะครับคงไม่ช้าแน่นอน คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ถือว่าให้เวลา กับทางนายกรัฐมนตรีอย่างถึงที่สุดเมื่อไม่มาชี้แจงไม่ให้เหตุผลอะไรเลยเนี่ยก็คงต้องพิจารณาในส่วนของกฎหมายก็ อาจจะยังไม่ถึงขนาดกำหนดกรอบเวลาแต่ว่าคงไม่ช้านะครับที่เราจะต้องมีการสรุปกันว่าเราจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างไรต่อไปนะครับ
คิดว่าเรื่องนี้จะ นำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจได้ไหมครับ
เราดูดีกว่า นะครับคือเวลาถามเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย เอ่อไอ้ฝ่ายที่ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ต้องเตรียมข้อมูลไว้ก่อนแล้วเราก็คงไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเราจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องอะไรบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้รอดูนะครับว่าถ้ามันมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นเนี่ยเราจะอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วยเรื่องอะไรซึ่งเราก็คงต้องมองเป็นภาพรวมนะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย คือมันมันคงไม่ใช่แค่หยิบเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเท่านั้นนะแต่มันต้องดูในหลายๆเรื่องว่าสุดท้ายเนี่ย เอ่อเราจะมีพยานหลักฐานในเรื่องอื่นๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ
คิดว่าจะทำให้ตำแหน่งของคุณเศรษฐาเนี่ยเอ่อจะจะหลุดไหมครับ
คือเวลาบอกว่าหลุดเนี่ยมันก็ต้องใช้การโหวตกันในสภายอมรับว่าท้าทายนะครับท้าทายมากในเรื่องของการที่จะ นำไปสู่การที่จะทำให้สภาลงมติ ถอดถอนคุณเศรษฐาให้พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยในท้ายที่สุดมันจะนำไปสู่ถึงจุดนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเข้าใจว่าคงถ้ามีก็คงน้อยมากหรือไม่ส่วนใหญ่ก็คือไม่ไม่น่าจะมีผล แบบนั้นเลยใครที่รู้ตัวก็อาจจะชิงลาออกหรือว่า หรือว่าทำให้ตัวเองพ้นจากตำแหน่งไปก่อน ซึ่งในปัจจุบันถ้ามันมีการยื่นญัตติในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ยแน่นอนว่ากฎหมายปัจจุบันไม่อนุญาตให้นายกชิงลาออกนะครับหรือยุบสภา แต่ ก็อาจจะมีข้อตกลงพิเศษบางอย่างว่าโอเคเดี๋ยวจะมีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นนะครับอันนี้มันก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับที่รัฐธรรมนูญก่อนๆแล้วก็รัฐบาลก่อนๆอาจจะเคยทำภายใต้กฎหมายปัจจุบันอย่างรัฐธรรมนูญหกสิบแล้วก็วิธีการในการที่จะนำไปสู่การถอดถอน โดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ผมก็ยอมรับว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่สุดเนี่ยมันคือการฟ้องประชาชนมันคือการทำให้ประชาชนได้เห็นว่าประเทศนี้เกิดอะไรขึ้นมันคือการทำให้ประชาชนได้รู้ว่า คนที่มาเป็นผู้นำรัฐบาลเนี่ยเป็นอย่างไรถ้าสุดท้ายเขาไม่สามารถที่ข้อกล่าวหาต่างๆที่ฝ่ายค้านมีต่อเขาเนี่ยมันสุดท้ายมันมันเป็นจริงหรือไม่และผมคิดว่า มันไม่ใช่แค่การทำให้เขาพ้นตำแหน่งนะครับแต่มันคือการประหารชีวิตทางการเมือง